สวัสดีสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดจันทบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนะครับว่าสวัสดิการสมาชิกสามัญสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีจำกัดเนี่ยมีอะไรบ้าง ท่านอยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับสวัสดิการนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกัน คือสวัสดิการเมื่อยังมีชีวิต และสวัสดิการเมื่อถึงแก่กรรม สำหรับสวัสดิการนะครับ เมื่อสมาชิกยังมีชีวิตอยู่ ประการแรกนะครับ ทุนการศึกษาบุตรนะครับ จะได้รับทุนทั้งหมด 5 ครั้งต่อบุตร 1 คน ครั้งละ 1,000 บาท รวมทั้งสิ้น 5,000 บาท โดยจะมีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับ 1. อายุการเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า 1 ปี นับถึงวันสิ้นสุดการรับสมัคร 2. บุตรสมาชิกต้องศึกษาอยู่ในระดับชั้นต่อไปนี้นะครับ 1. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 4. ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือปวชปี 3 หรือเทียบเท่า 5. ระดับอุดมศึกษาปีสุดท้าย หรือปวสปี 2 หรือเทียบเท่า 3. บุตรสมาชิกมีสิทธิ์รับทุนการศึกษาระดับละ 1 ครั้งเท่านั้น เช่น บิดาและมารดาเป็นสมาชิกสหกรณ์ทั้งคู่ ใช้สิทธิ์ขอรับทุนได้เพียง 1 คน 4. สมาชิกมีสิทธิ์ขอรับทุนมากกว่า 1 คนได้ เช่น มีบุตร 2 คน ศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถขอรับทุนได้ทั้ง 2 คน จ่ายให้ทุนละ 1,000 บาท 2. สมาชิกที่เป็นโสด และสมาชิกที่ไม่เคยได้รับทุนการศึกษาบุตรได้รับ 1,000 บาท หลักเกณฑ์ 1. สมาชิกมีอายุครบ 50 ปีบริบูรณ์ 2. อายุการเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า 1 ปี 3. ไม่เคยได้รับทุนการศึกษาบุตรจากสหกรณ์ 4. จ่ายให้รายละ 1,000 บาท และ 5. จ่ายให้ครั้งเดียวเท่านั้น 3. ช่วยเหลือสมาชิกผู้สูงอายุ 60 ปี สูงสุด 10,000 บาท หลักเกณฑ์ 1. สมาชิกมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ หากไม่ระบุวันเกิด ให้ถือว่าเกิด 1 มกราคมของปีนั้น เว้นแต่มีสำเนากพ.7 แนบ 2. อายุการเป็นสมาชิกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป ณ วันที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ 3. จ่ายให้ตามระยะเวลาจำนวนปีของการเป็นสมาชิก ปีละ 500 บาท สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท เศษของปีตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป ให้นับเป็น 1 ปี 4. จ่ายให้ครั้งเดียว 4. ช่วยเหลือสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติสูงสุด 10,000 บาท หลักเกณฑ์ 1. ภัยพิบัติเกิดขึ้นกับที่อยู่อาศัยที่สมาชิกอาศัยอยู่จริง เป็นประจำได้รับความเสียหายเท่านั้น 2. สมาชิกต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน และ 3. ได้รับเงินไม่เกิน 10,000 บาท โดยให้อยู่ในดุลยพินิจของคณะกรรมการ 5. ช่วยเหลือผู้ที่มีอายุการเป็นสมาชิกสหกรณ์นาน สูงสุด 6,000 บาท หลักเกณฑ์ 1. คิดจากอายุการเป็นสมาชิกสหกรณ์ดังนี้ 1. เป็นสมาชิกครบ 25 ปี จ่ายสวัสดิการรายละ 2,500 บาท 2. จ่ายสวัสดิการเพิ่มรายละ 500 บาท เมื่อเป็นสมาชิกครบ 30 ปี 35 ปี 40 ปี 45 ปี 50 ปี 55 ปี และ 60 ปี 2. ระยะเวลาการเป็นสมาชิกให้นับถึงวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี และ 3. สหกรณ์จะโอนให้สมาชิกผู้มีสิทธิ์ในรูปของเงินค่าหุ้น สำหรับสวัสดิการเมื่อเสียชีวิต 1. เงินช่วยเหลือสมาชิกผู้ถึงแก่กรรม ตามอายุการเป็นสมาชิกสูงสุด 100,000 บาท หลักเกณฑ์ 1. คิดจากอายุการเป็นสมาชิกสหกรณ์ตามตารางดังนี้ 2. ระยะเวลาการเป็นสมาชิกให้นับถึงวันที่ถึงแก่กรรม นอกจากนี้นะครับหากสมาชิกถึงแก่กรรมจะได้รับการช่วยเหลือการผ่อนชำระหนี้ 20% ของเงินกู้สามัญทั่วไปคงเหลือ แต่ได้รับสูงสุด 150,000 บาท หลักเกณฑ์ 1. จ่ายให้ร้อยละ 20 ของเงินกู้สามัญทั่วไปคงเหลือ ไม่น้อยกว่า 10,000 บาท แต่ไม่เกิน 150,000 บาท ยกตัวอย่างนะครับ หากสมาชิกเป็นหนี้ 1 ล้านบาท หากคิดเป็น 20% ของเงินกู้จะเท่ากับ 200,000 บาท แต่ทางสหกรณ์มีเงื่อนไขว่าจะช่วยเหลือไม่เกิน 150,000 บาท ดังนั้นสมาชิกจะได้รับการช่วยเหลือที่ 150,000 บาท 2. ผู้ไม่มีหนี้จะได้รับการช่วยเหลือ 10,000 บาท 3. กองทุนสวัสดิการเพื่อความมั่นคงแก่สหกรณ์ได้รับการช่วยเหลือสูงสุด 1 ล้านบาท หลักเกณฑ์ 1. เป็นสมาชิกกองทุนครบ 1 ปี 2. ไม่เป็นผู้ค้างชำระหนี้เงินกู้ยืมจากกองทุนกับสหกรณ์ติดต่อกันเกิน 3 เดือนโดยไม่มีเหตุอันสมควร 3. จ่ายให้ผู้รับประโยชน์เมื่อสมาชิกผู้มีสิทธิ์รับเงินกองทุนถึงแก่กรรมตามอายุณวันที่เป็นสมาชิกกองทุนดังนี้ 1. อายุไม่เกิน 70 ปีรับสวัสดิการ 1 ล้านบาท 2. อายุเกิน 70 ปีแต่ไม่เกิน 80 ปีรับสวัสดิการ 800,000 บาท 3. อายุเกิน 80 ปีขึ้นไปรับสวัสดิการ 600,000 บาท ยกเว้นผู้ที่เป็นสมาชิกกองทุนก่อนวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2554 มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการ 1 ล้านบาท 4. กองทุนเอื้ออาทรได้รับการช่วยเหลือสูงสุด 2 ล้านบาท หลักเกณฑ์ 1. เป็นสมาชิกกองทุนครบ 1 ปี 2. ไม่เป็นผู้ค้างชำระหนี้เงินกู้เอื้ออาทรกับสหกรณ์ติดต่อกันเกิน 3 เดือน โดยไม่มีเหตุอันสมควร 3. หลักประกันเงินกู้เอื้ออาทรไม่บกพร่อง 4. จ่ายให้แก่สมาชิกกองทุนเอื้ออาทรที่ถึงแก่กรรม ตามจำนวนหนี้เอื้ออาทรหรือชพค ที่มีอยู่กับสหกรณ์ ในส่วนที่เกินกว่า 1 ล้านบาท ยอดหนี้คงเหลือณวันที่ถึงแก่กรรม ยกเว้นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการกองทุนเอื้ออาทรมาแล้ว และขอยื่นกู้เอื้ออาทรเป็นครั้งที่ 2 หากถึงแก่กรรม กองทุนเอื้ออาทรจะจ่ายเงินสวัสดิการตามภาระหนี้คงเหลือครั้งที่น้อยกว่าเท่านั้น จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลสวัสดิการการเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ